มันไม่มีใครเก่งที่สุดค่ะ ทุกคนสามารถเก่งได้เหมือนกัน ถ้าเรารู้จักพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพให้กับตัวเอง ในทุกๆวัน ในทุกเวลาที่ผ่านมานารีพยายามเติมเต็มสิ่งที่ตัวเองขาด และพยายามพัฒนาให้เหมือนคนนั้นคนนี้ แต่เป็นในสิ่งที่เราเป็นได้ ดึงความเก่งของคนอื่นเข้ามาอยู่ในตัวเอง และทำในสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้นะคะ มองเขาแล้วดึงดูดสิ่งที่เขาเป็นมาที่เรา โดยอยู่ในพื้นฐานของความเป็นเรานะคะ ไม่ได้ไปเลียนแบบเขาทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่เราไม่สามารถเทียบอะไรกับเขาได้เลย หรือเราไม่สามารถที่จะเป็นอย่างเขาได้เลย แต่เราไปดึงดูดสิ่งดีๆของเขาที่เราอยากจะเป็นอย่างนั้นมาที่ตัวเรานะคะ นี่คือเทคนิคนะคะในการที่จะพัฒนาตัวเอง เสริมสร้างศักยภาพให้ตัวเองในสิ่งที่เราขาดนะคะ มองคนนั้น ศึกษาคนนั้น ดูรายละเอียดคนนั้น นำข้อดีๆเข้ามาและพัฒนาในตัวเราไปเรื่อยๆ แต่อย่าพยายามไปดึงดูดสิ่งที่เขาเป็น เลียนแบบในสิ่งที่เขาเป็น ในสิ่งที่ไม่สามารถที่จะเป็นอย่างเขาได้ นั่นคือเกิดการกดดันให้กับตัวเอง หรือการเปรียบเทียบชีวิตนะคะ ระหว่างเรากับเขา ถ้าเรานะคะ มีความเข้มแข็งในภายในจิตใจของเรา เราสามารถมองเขาแล้วพัฒนาได้ แต่ถ้าคุณนะคะ ไปเปรียบเทียบกับเขาและสร้างปมให้กับตัวเองนี่คุณอย่าทำเลยนะคะ พยายามมองข้อดีของเขาและมาพัฒนาตัวเอง เป็นในสิ่งที่คุณเป็น เป็นในสิ่งที่คุณสามารถเป็นได้ ทำในสิ่งที่คุณสามารถสร้างได้นะคะ เพราะทุกคนสามารถมีการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพได้ทุกคนค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากพัฒนาตัวเอง อยากจะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองนะคะ คุณต้องรู้จักการดึงดูดสิ่งที่ดีๆ จากสิ่งที่คนอื่นเป็น แล้วนำมาให้ตัวเองนะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ มาเข้ามาในตัวเอง จินตนาการพัฒนา และคุณจะเป็นแบบนั้น คุณจะเก่งแบบนั้น และสิ่งที่คุณอยากจะพัฒนาตัวเอง ก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักกันนะคะ คุณอาจจะคิดว่า โอ้โห นารีเป็นใครพูดได้เก่งจังเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่นารีเป็น คือนารีค่อยๆฝึกฝนนะคะ และนารีเป็นคนพูดไม่ชัด เป็นคนพูดไม่เก่ง แต่ปัจจุบันก็คือพัฒนาเรื่อยๆ แต่ทุกวันนี้ถามว่าเก่งไหม ก็ยังไม่เก่งนะคะ ก็ยังมีการแบบพัฒนาตัวเองอยู่ สิ่งที่นารีเป็นก็คือสิ่งที่นารีมองเห็นนะคะ มองเห็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นเรื่อยๆ และชมตัวเองในทุกๆวันเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะ ถ้าหลายๆคนอาจจะเห็นภาพในสิ่งที่นารีเป็นเมื่อก่อนอาจจะแบบดูความแตกต่างได้ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าใครไม่รู้จักก็อาจจะบอกว่าโอ้ นารีเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนค่ะ เปลี่ยนแปลงแน่นอน confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากสิ่งที่ตัวเองเป็น จากสิ่งที่นารีเป็น และเคล็ดลับตรงนี้นารีก็เลยมาบอกคุณเนี่ยค่ะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ลองทำดูนะคะ วิธีนี้เลยค่ะ เจ๋งแน่นอนค่ะ